ปิดแล้วป่ะ <laughs> ตัวนี้ก็ทุกอย่างระบบปกตินะครับ เทสแล้วทดสอบแล้วนะครับ กับเดินหน้าถอยหลัง <laughs> ปกตินะครับล้อดงล้อเดิน ทุกอย่างปกตินะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องคูโบต้านะครับ เป็นเครื่องคูโบต้านะครับ ถ้าผมดูไม่ผิดน่าจะเป็นบล็อกเดียวกับ คูโบต้า60แรงนะครับ เป็นเครื่องมีเทอร์โบนะครับเป็นของคูโบต้านะครับอะไรหาง่ายนะครับเป็นเครื่องคูโบต้า6040มีโบนะครับ อะไรหาง่ายอะไรมีทุกชิ้นนะครับลูกค้าครับกรองอากาศก็ใช้ของคูโบต้าเครื่องน็อตทุกตัวอะไรทุกตัวก็เป็นเครื่องคูโบต้านะครับ ภายในครับภายในคันนี้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ปัดน้ำฝน ใช้ได้ครับปัดน้ำฝนใช้ได้ ใช้ได้ยังไงเดี๋ยวลองดูกัน นี่ครับทำงานปกตินะครับใบปัดน้ำฝนทำงานนะครับ ใบปัดน้ำฝนแอร์ทำงานนะครับสวิตช์แอร์ทำงาน ครับเดี๋ยวผมจะต้องเติมน้ำยาแอร์เพิ่มนิดหน่อยนะครับ วิทยุทำงานปกติครับ ครับเลือกขึ้นเลือกอะไรได้ปกตินะครับ เบาะมีขาดด้านล่างนิดหน่อยครับข้างบนไม่ขาดนะครับ ข้างบนไม่ขาด ปกตินะครับ เดี๋ยวนะ สวิตช์ไฟ รวมๆใช้ได้หมดนะครับระบบไฟใช้ได้เลยนะครับ สวิตช์ไฟใช้ได้นะครับไม่โทรมนะครับภายในไม่โทรมครับ อย่างนี้เลยนะครับไฟทุกดวงสว่าง ครับบุ้งกีสวย บุ้งกีสวยนะครับ ประมาณนี้เลยบุ้งกีสวยครับมีบูชสลักหลวมนิดหน่อยนะครับเรื่องปกติเนาะช่วงล่างอย่างนี้เลยนะครับ ช่วงล่าง roller ไม่แตกครับ roller ไม่แตกครับ ช่วงล่างก็ปกติครับปกติก็ประมาณนี้เลยครับไม่รั่วนะครับเอวสวิงไม่รั่ว อย่างนี้เลยนะครับ เดินดู เอวสวิงไม่รั่วนะครับ ครับตัวนี้ก็ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับปั๊มไม่รั่วไม่ซึมนะครับแห้งเดิมทั้งคันเลยนะครับ เพิ่งเช็คเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้แล้วนะครับน้ำมันไฮเช็คระดับให้แล้วครับปกติแล้วนะครับ คันนี้พร้อมใช้แล้วนะครับ ลูกค้าสนใจก็ทักเข้ามาด่วนๆนะครับเพิ่งเสร็จเพิ่งตรวจเช็คสภาพเสร็จนะครับลูกค้า สภาพสวยจริงๆนะครับ560,000 บาทนะครับคุณลูกค้า 0872244023 นะครับพ่อค้าใหม่ <laughs> กำลังเทสรถนะครับสนใจก็อุดหนุนได้ครับ